เบิ่งเบิ่ง
กับสบายดีผมแม่พี่น้อง ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่เหนือและอยู่ใต้และอยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะอ่ะ โอ
กับสบายดี้พ่อแม่พี่น้อง
ย แม่น้องเดือนกับสบายดีว่าซั่นบ่เห็นซ้ำแต่เมื่อกี้นี่ ซุ่มโพดพี่น้องเอ้ยซุ่มให้เบิ่งด้วงตัวเป็นๆพี่น้องดักแด้หรือว่าด้วงมันนี่ป๊าดภาพงามอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
มี FC ขอมาว่าแม่น้องเดือน เฮ็ดกินให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจังใดเนาะวิธีกินบ่เห็นแต่ไปเก็บหั้นนะ
งามอีหลีปุ้ยเอ้ยภาพนี่
งามบ่
เขียวเออ
งามแล้วมัน
มันจะถอนจากอันกล้องเป็นเป็นตัวก็อ่อนเลยนะ
อืม
โอ้ยใบไม้
คักอะไรเนาะ
อืม
อันดับแรกเอามาเราก็ต้องล้างพี่น้องเอ้ยทำความสะอาดเนาะ
ล้างมันพี่น้องหรือว่าเลือกพวกเศษไม้เศษเหยื่อหยังก็เก็บออกเนาะ
แม่น
มีคอมเมนต์เข้ามาว่าให้แม่น้องเดือนเฮ็ดให้กินแล้วเบิ่งแน่ว่าซั่นซะ
แม่นเฮ็ดกินให้เบิ่งแน่ว่าซั่น
เฮ็ดกะ อืม
โอ้ถ้าแม่เก็บก็สิมี มีไอตัวแถมมานำ ดึกดักดึกดักเลย โอ้ย แม่งอันเมาขี้ม้าออกบ่นี่
หลังจากล้างแล้วเราก็มาใส่หม้อกระทะเลยพี่น้องเอ้ย
เรียก
สังเกตหม้อกระทะน้องเดือนก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
งัว
เออถ้าแม่เอาหมอกระทะหัวบ่
อืม
บ่
หัวติ หลังจากที่ ล้างแล้วน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายน้ำเนาะ
แม่น
เอาเก็บเอาสูงๆเลย
แม่นเพราะว่า มันอยู่สูงอยู่แล้วเนาะมันบ่ได้อยู่ต่ำ
มันอยู่ในใบไม้เนาะเพราะมันบ่ได้อยู่ในดินหั้นนะ
มันบ่แย่
แม่นมันอยู่
มันบ่แยะบ่หยังดอก แล้วก็มีแต่ล้างเอาเศษไม้เศษหยังออก
มันมันกินต้นขี้เหล็กได้แต่ว่ามันอยู่ในต้นยางในใบยาง
เอาถูกโต๊ะพี่น้องเอ้ย โอ้
มื้อนี้มาลุ้นมาส้มกันพี่น้องเอ้ยหน้าตาแม่น้องเดือนสิเฮ็ดสู่กินเนาะ
แม่น
ว่าง่ายก็คือ เฮ็ดแนวใดก็เมนูนะ
คั่ว
ขั่วว่าซะอ่าก้อย ขั่วใส่หัวสีไข่พี่น้องเอ้ย
ฮะ
ไว้
คือตะไคร้
โอ้ยน้องดาก็ได้
หลังอัน
ใบมะกรูด
จ้าเอาถูกโต๊ะพี่น้องเอ้ยเก็บยาก
หลัง
เอาไปถีบก่อน
หลังจากเราเลือกแล้วอิหยังแล้วเราเฮ็ดอิหยังแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นหมดเนาะเราต้องดังไฟไว้พี่น้องรอให้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ลูกพระพระประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยไฟก็มันเต็มเตาไว้แนวนี้พี่น้อง เวลาเรา อันนี้แล้วมันก็จะได้ขั่วเลยพี่น้องเอ้ย
แต่รสดีบ่อร่อย
นี่พี่น้องเอ้ย
เครื่องปรุงแม่น้องเดือนลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีใส่เนาะแม่
ใส่
ให้มันหอม รสดีกับพี่น้องเอ้ยใส่กระปุกไว้อากาศขาวรสเหนียว
อืม
ก็สิขูดกอดๆเอาแหน่จักหน่อย
รสดีพี่น้องเอ้ย รสดี
ใส่เพื่อมันหอม
คันคันรถห้างนี่แม่นอยู่นอกพี่น้อง
แม่รสห่างมันพอน้องเดือน
อ่า รถห้างนี่อยู่นอกรถดีเลยอยู่ใน
อันนี้ผงนัวเราจะไม่ใช่เยอะเท่าไหร่นะพอเนาะ
อ่า
เพราะว่าเราญาติมันหล่นมันร่วง ผมเรานะ เกลือ เกลือก็สิบ่ใส่หลายเพราะว่าใส่รสดีไปนำเลยพี่น้องเอ้ย
เกลือพี่น้องเอ้ย ใส่ทั้งเกลือทั้งรสดีโอ้ย
แต่มันเค็ม นี่แหละส่วน
บ่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแซ่บนัวเพราะว่าเฮา
นี่ที่สำคัญ
เฮาเน้นธรรมชาติเนาะเอาเอารสชาติดั้งเดิมโลดว่าซั่นซะ
ใบมะกรูด หัวตะไคร้เจ้าค่ะนี่พี่น้องเอ้ย
อืม เครื่องปรุงเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่
ใส่เข้าไป ข้างไฟเลยพี่น้อง จับตาดูให้ดี
เดี๋ยวมันก็สิเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีเหลืองพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมีโปรตีนเนาะ มันเป็นแบบพวกแบบโปรตีนพี่น้องแบบ ด้วงแบบดักแด้นั่นแหละ
ว้าพี่น้อง ตัวแรกมันถึงหอดก็สิเริ่มเปลี่ยนสีก่อน
อืม
ยายจอยละขัวใส่น้ำมัน แซ่บแต่แท้ว่าจ้ะ
หม้อกระทะผัดแจ้งแจ้งพี่น้องเอ้ยผัดอันอวยกล้องคือพัฒนาคนผัดมืดเออคืออยู่
เอา สางว่าพี่น้อง
<laughs> เบิ่งแต่หม้อกระทะนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หน้าคนบนหน้าเบิ่งก็ได้เท่าพี่น้องตอนนี้
อืม สิคลิปวิดีโอนี้เฮาก็สิบ่ตัดต่อบ่ตัดหยังเลยเนาะพี่น้องสิเฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเวลาเฮาเฮ็ดกินว่าซั่นซะ
แม่น
เด้พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง สังเกตการเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย
เริ่มเริ่มเปลี่ยนสี
เริ่มมีสีเหลืองปนเข้ามาน้อยหนึ่งแล้ว
ถ้าขัวใส่ใบมะกรูดใส่หัวตะไคร้มันก็สิหอมพี่น้อง
เห็นหอมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตอน
เพราะว่าถ้าขัวแต่มันน่ะมันสิออกคิ้วๆเนาะเพราะว่ามันกินพืชกินใบไม้หั้นนะพี่น้อง
แม่น กินใบไม้
บางคนเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่าคิ้วพี่น้องเอ้ยถ้าเราใส่นั่นนี่มันก็สิหอมเนาะ
อืม
ใบมะกรูดหัวตะไคร้ก็สิซอยกิน
ตอนนี้สีเขียวกับสีเหลืองเริ่มครึ่งกันแล้วพี่น้องเอ้ย
งานนี้บ่แซ่บบ่แม่นแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าฝีมือเฮ็ดแซ่บแต่พอเนื้อด้วงมันก็แซ่บอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มันออกหวานๆมันๆพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน
อืม
สาเหตุที่กรอบนอกก็คือเปลือกมันแข็งพี่น้อง
แม่นกาบมันสิเป็น คือนอนทั่วไปหั้นแหละนะแบบมันสิกาบมันสิแข็งๆจักเออมันสิเป็นแข็งจักหน่อยหนึ่ง
มันสิเป็นสัตว์เนาะ แต่ว่ามันมันสิบ่นิ่มปานนั้นด้วงอิหยังไม้ไม้อิหยังมอนเลี้ยงไม้ไม้เลี้ยงมอนอิหยัง
อืมอันนั้นมันนิ่มโพดอันนี้แบบแข็งเลยนะพี่น้องเอ้ย
แม่น้องเดือนก็ว่าบ่เป็นพี่น้อง
เบิ่งให้เบิ่งดูนะถ้าแม่เพิ่นจับเอามาเป็นโตเลยก็มีได้นะ
นี่พี่น้อง
โอ้ย
แบบที่แม่น้องเดือนถ่ายให้เบิ่งที่มันเป็นกล่องเป็นเป็นอันกำลังเขียนรอคาบหันเด้
เออ เด้ โอ้ยแนวนี้เราก็เอามาเป็นโตบงเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
เป็นตัวบก แต่ว่าตัวบกเขียวๆจับน้ำใบไม้นะบ่ได้เอาพี่น้องเอาต้น
ยโหดขนาดเลย คันแม่นปะไว้ก็ประมาณมื้ออื่นนะมันจั่งสิเป็นดักแด้
ว่าภาษาบ้านเฮาว่ามันขี่ออกสุดแล้ว
อืม
ถ้าตัวมันขี่ออกบ่เบิดนะมันสีเขียวมันไม่ขี่ มันคิ้วอันนี้มันขี่ออกเบิดแล้วมันสิเปลี่ยนเลย
อืม แม่นมันขี้ออกเบิดแบบ
อันน่ะพี่น้อง
มันก็สิเหลืองคือกันเบิดเนาะว่าง่ายคือมีแต่ไขมันว่าซั่นซะ
แม่น เดี๋ยวใส่เบิ่งใกล้ๆเลย
อืม
นี่
อืมโห
เห็นบ่
เฮ้ยเอาเข้าปากดู
บ่ได้
เอาเข้าปากดูบ่ได้ว่าซั่น
ถ้าแม่กิน ตัวเป็นบกนะถ้าแม่กิน
โพดดอกเนาะพี่น้อง
แม่น้องเดือนน่ะกินแต่มื้อแรกพี่น้องเอ้ยด้วงนี่นะมื้อต่อมาน่ะบ่ได้กิน อดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าเป็นไอมันมันน่ะนะ อยากอยากก็อดเอาพี่น้องเอ้ยมื้อละสองตู้เย็นสองสามเถื่อมาสองรอบสุดท้ายบ่เห็น
อืม
พอน้องเดือนไปลอยกินเบิด
เดี๋ยวของแซ่บพี่น้องเอ้ยเอาไว้แต่เฮิงบ่ได้ มันก็หมดสิ
เริ่มเหลืองเลยพี่น้องเปลี่ยนสีคักอะไร
แม่น
อ้า
เรื่อง
เลือกโอ้ย
แต่ว่าท่านได้ได้ที่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาให้มันได้ที่ก่อนเนาะเพื่อความ สุขความซัวว่าซะยังแมงไม้บ่บินลงมาใส่อันนั้นนะ
แม่น
ฮะคือบ่เอาออกแหน่ ข้อยเจ้าจะบ่เห็นติ
โอ้ยแม่กับแมงเมานี่แหละมันสิเป็นหยัง
ข้อยเราเห็นในกล้อง กล้องแจ้งแจ้ง
แมงกับแมงเมานั่นแหละ
ภาพมื้อนี้สัตว์คมพี่น้องเอ้ย
อันตัวดำๆนี่บ่อยนะมันเน่าหรือมันแก่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวที่มันจับในใบไม้ตาย
ใบไม้เป็นสีนี้ว่าซั่นซะ
แม่นมันก็สิเป็นสีดำ
อืม
กิ่ง
อืม
ที่มันจับอยู่
ข้อยอยากซีมนอนนี่นะเบิ่งใส่แหละ
นี่
ใส่แล้ววะ
นี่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 
นี่เออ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 
นี่นี่ตัวนี้นี่เรื่องค่ะอันนี้นี่
อืม มา เฮ้ยสมัยใหญ่กระดอกกระเดี่ยแท้อันนี้พี่น้อง
มาสิถ่ายปลาเพลงซิมให้เบิ่ง
อืมเออมันก็ยังอ่อนแหละอยู่
นี่นี่พี่น้อง ใส่ให้เบิ่งดู เดี๋ยวซาซา
เฮ้ย อืม
ลุยลูกกะเฮ้ยเอาใส่น้องดาดู
อ่ะอ่ะ เอ
เฮ้ยหยานหยาน
อย่านพี่น้องเอ้ย
อ่ะพอกิน
เฮ้ย อืม แหน่ไปเลย
<laughs> ภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อนะคุณผู้ชมพ่อน้องเดือนกินจริงๆไปได้รสชาติ
แซ่บกว่าตัวนี้
มันนิ่ม
อ่ะ
ลูกกระโปด
อุ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บกว่าอัน ตัวนี้อีกมันบ่ได้มีได้อันกรอบๆนะเฮ้ย
แม่มันมันนิ่มเด้มันมันเขากันเลยเด้
อืม แซ่บกว่าตัวนี้เด้อนี่
เสร็จบาดนี้ดูบงบ่ได้ย่างพี่น้องเอ้ย
อีหลีเด้อเฮ้ยแซ่บกว่าตัวนี้ได้ พี่น้องเอ้ย แซ่บกว่าตัวที่เป็นเราคาบแล้ว
พอตัวเราข้ามเราแข็งแข็ง
แม่มันจะออกแข็งๆตัวนี้แบบนิ่มเลยพี่น้องเอ้ยนิ่มแบบ จักสิว่าจั่งใดบรรยายบ่ถูกเนาะ
นิ่มๆมันๆ
เออแซ่บกว่าเนาะ
ออกหวานๆหน่อยหนึ่ง
เออด้วงแซ่บกว่าด้วงพร้าวด้วงเพ้อผู้ใดพี่น้องเอ้ย
อ้าวเสร็จบัดนี้
เออคักพี่น้อง
บกบ่ได้ย่างเนาะจะไปบัดนี้
โอ้ยเขาสิเอามาเบิดโลบาดนี่พี่น้องเอ้ยตัวใดมันโคตรงออยู่นี่
เอ้า พอน้องเดือนน่ะจ้องหาแต่บก
ในไสหามาเบิ่งอีกดูบ่งนะ
กลางอันนี้นะ
อืม
เห็นคักอันนี้ไปมันเหลือง
มาเบิ่งในกล่องนี่เห็นเบิด
นี่นี่โอ้ยมันฮ้อนลูกบ้างบ้างไม่เอาให้
ตัวบ่งตัวเบ่ง ป๊าดพี่น้องจะมาคักใส่อันนี้ตัวบ่งอะนะ อะโกย บ่งตัวนี้บ่อยากตึงเด้อพี่น้องนี่ สิกินให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินให้เบิ่งแล้วกินหลังกล่องพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกก็ได้
อือ โอ้คักหลาย
นี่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  เอานี่
โอ้ยมันห่อนนะลูกมือลูกนะ น้องด่าพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ญาติญาติเอาเข้าปากโอ้ย
ย่านย่าน
เอาญาติเอ้ยเอ้ย <laughs> ญาติบ่ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย โอ้ยโอ้ย
กินดู กิน
มาเผาแม่พี่น้องเอ้ย
กำไว้ในมือ
อืม
กินดู ให้ผู้ป้อนพ่อผู้
ไม่พอกินไหม
กินดูว่าสันบอกแม่
อืม บรรยากาศ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปลงจานให้เบิ่งพี่น้องไปใส่จานให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
แม่ น้อง
ตอนนี้ก็ครัว คือว่าได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยสังเกตก้นกระทะ แม่น้องเดือน
เรือ
เรื่องเออเฮ้อเลย ขัวจนน้ำมันบกคุณเนาะ
น้องได้จะดื้อลูก
ส่วน ผู้ใดที่เคยกินหรือว่าสูตรมีสูตรใดก็แนะนำได้เนาะพี่น้อง
ทอดเลยเนาะทอดเนี่ยมันมันโพดนะนะ
เออว่าง่ายๆก็คือ หมักไผ่หมักมันว่าซะ อาจบางคนก็สิเอาไปแบบทอดบ่ ไปเฮ็ดนั่นนั่นนี่บ่ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องมันก็เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่เนาะ
ผัดกะเพราเลยเนาะ <laughs> เราเห็นแต่พอน้องเดือนกินเบิ่งได้เนาะ
อยากอยู่ได้เพราะว่าคือสิแซ่บ
เราเห็นให้เจ้าซิมและขอบ่ซิมนะ
อืมพี่น้องเอ้ย หน้าตา อืมกล่องบัดนี้คือบ่โฟกัสให้ล่ะ
แม่มะกูก็อยู่ทางพื้น
โอ้ยเรื่องเออเหอะพี่น้องเอ้ย เบิ่งใกล้ๆสัดๆพี่น้องเอ้ยโตบง โตด้วงที่เรากินเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเรื่องเออเหอะเรื่องทองพี่น้องเอ้ย
เป็นสีเหลืองทอง
อืม อ่ะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็
ป้าสีงามอะเดียรอ
โอ้ยพี่น้อง
พอน้องเดือนสิกินโซ่
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยสิกินให้เบิ่งจักคำสองคำพี่น้อง
พอแม่น้องเดือนน่ะกินบ่ได้พี่น้องพิษไอ
พี่น้องเอ้ยพูดอายตรวจเลยพี่น้องพูด
ฮ้
มันสิเป็นเส้นแน่เพราะว่ามันมีไงเนาะ
อนๆแม่นป้าคือว่าเป็นปุ่มเป็นพวงเลย
พี่น้องเอ้ย
อืม เป็นไดื
อ ม
ข่อยฮู้รสชาติเป็นจั่งใด
อืม
กินได้อย่ากินอีก
อืม
<laughs>
เนี่ยมีบาทองพี่น้อง
พอแล้วมันสิเบิด <laughs> คือเหลืองทองคักอะไร
นึกดูนะ อืม เหลืองทองครับพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นอีก
อืม
ว้า
อื
คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงพอกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี
ม อืม
คันบ่ล้านพอน้องเดือนกินเบิดกะคักพี่น้องคันแนวนี้พอพอเฮ้ยไว้ไว้ซะก่อน
อืม อืม